ไม่ไหวหรอกน้องจอย โอเค
นี่
เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นไปมัดข้างบน ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เสร็จข้างล่างแล้ว ข้างล่างเสร็จแล้วนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เมื่อกี้พี่ไกด์ก็ขึ้นไปแล้วพี่ขวัญก็ขึ้นไปข้างบนเป็นไงบ้าง
สบายมาก
ถือว่าแข็งแรงเลยนะ แต่ยังเดี๋ยวเราจะทำข้างบนเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ถ้ามองขึ้นไปจากข้างบนเนี่ยจะเห็นว่าเป็นไง ถ้าฝนตกเป็นไง
เปียกค่ะ
มันจริง
เฮ้
ฉลาดเลย
ย
ก็คือถ้าฝนตกมันก็จะเปียกไงฮะก็ <laughs> เราจะทำทานตรงนี้ โอ้ยลูกสาวใครมาครับเนี่ย โอ้โหนะครับวันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ วันนี้ไม่ไปโรงเรียนอีกแล้วนะ นี่ฮะน้องเอ็มนะครับผม กับแม่ของเขานะ My Main Channel นะครับมาถือกล้องให้ผมโอเคครับผมก็วันนี้เป็นวันครอบครัวนะฮะก็มาช่วยกันหมดเลยพี่ขวัญ
จริงๆถ้าพี่หนุ่มทำเนี่ยตรงนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับแค่ทำคนเดียว
ฮะ ทำให้คนเดียวก็ประมาณวันสองวันนะครับ
วันเลยเหรอ
ใช่ใช่
วันนี้ตอนนี้ครึ่งชั่วโมง
ใช่ใช่
โหเร็วจริงๆนั่นแหละครับ
มันย่นเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ อันนี้พี่ไกด์จะไปก่อไฟใช่ไหมอยากกินกาแฟแล้วฮะ
เดี๋ยวเอาทำให้เสร็จก่อนดีกว่า
<laughs> โอ้ขึ้นไม่ได้เลยนะขึ้นก็จะไปชงกาแฟเลยนะครับผมนี่ฮะก็บรรยากาศตรงนี้ประมาณนี้
เป็นเก็บมัน
นี่ฮะ
กล้องกับมั้ง
โอ้ใหญ่ใหญ่มาก
นะเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้นะเดี๋ยวผมที่ผมบอกนะ
อันนี้ทำอะไรเพื่อน
จะเสริมเอาไว้ข้างบนนะเพื่อน
อันนี้ เอาแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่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 
นี่ใช่ไหมครับ
เอาไม่ใช่ใช่เอาขวางตรงนี้ก่อน
เอาตรงไหนฮะ
เอาขวางไปอย่างนี้ครับเอาขวางไปนี้
เอาขวางนี่ก่อนเลยครับ
นี่ฮะเป็นตัวนี้มันก่อน ประมาณนี้ฮะ
อันนี้จะมัดหรือยังไงฮะ
นี่ครับผม เดี๋ยวจะหาวิธีนะครับโดยการยึดมันให้มันอยู่ข้างบนโอเค สุดยอดเลยฮะ
เพิ่มหน่อยใกล้เพิ่มหน่อย
ขยับไปหน่อย
ไป
เดี๋ยวให้
ประมาณนะครับโอเคประมาณนี้ฮะ
โอเค นี่ฮะ
โอเคแล้วอยู่สองคนได้จับไว้อย่าจับไว้ จับไว้อย่างนั้นนะไปกินข้าว
<laughs> เที่ยงแล้ว โอเคครับตามนี้นะฮะให้ครอบครัวเขาอยู่ด้วยกัน
สาม ไปเพื่อนเรากินข้าว
นี่นะฮะนี่ก็ให้พี่ไกด์ล็อกข้างบนนะครับนี่เราเริ่มทำแบบนี้นะ
ปัญหาคืออะไรพี่หนุ่ม
ลงมานะครับนี่ฮะ
ปัญหาคือ
เนี่ยเดี๋ยวปัญหาตัวนี้คือระดับฉากบ้านผมเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบคลาสสิกนะคือไม่มาตรฐานไง
อะไร
คือแบบคลาสสิก คือบ้านแบบนี้มันอยู่ที่
อีเลย
บ้าน
หัว
มันไม่เท่ากัน <laughs> ฉากมันไม่ค่อยเท่ากันนะครับมันแล้วแต่การที่เราจะต้องดีไซน์ออกมาให้ได้นะเห็นไหม นะครับเนี่ยต้องดีไซน์ช่วยกันแบบนี้นะครับผม
ใส่หัวสุดเลยครับอันนั้นแกเลยครับ
นี่เลยนะเอาไอ้ตัวนั้นย้ายเอาไอ้ตัวใหญ่นั้นย้ายมาไว้เพะโอเคครับผม นี่แหละฮะ ต้องช่วยกันจับแบบนี้นะเราจะไวครับผมเดี๋ยวก็น่าจะเสร็จก่อนเที่ยงนี่ก็น่าจะเสร็จแล้วนะฮะ
ตอนนี้แต่บ่ายโมงเลยฮะ
ฮะบ่ายโมงแล้วเหรอ โวยได้ไวป่าวะ นะฮะก็อยู่ข้างบนประมาณนี้
เวิร์ก
โอ้หลุด โอเคครับ ก็ล็อกตัวนั้นเลยนะฮะโอเคเอาไปแทนตัวนั้นเลย
ครับผมได้เลย
นี่ครับ
จัดไปง่ายๆชิวๆ
ร้านนี้เหรอ
นี่
ประมาณนี้
มาวนวนวน
ใช้ลวดอันเดิมได้
โอเค เดี๋ยวเราจะทำให้เต็มตรงนี้นะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรา จะไปมุงคากันครับผมวันนี้เรามีเซียนมุงคามาหลายคนเลยน่าจะแป๊บเดียวอ่ะ
ไป
นะครับโอเค
เสียงหูขา
นี่ฮะ
ตรงไหนเพื่อนไหนลอง
ตรงนู้นก็จะเชื่อม นี่ตรงนี้นะครับผมอ่ะ
ไหนลอง
เมตร พี่ขวัญ ตัด2 เมตร80ครับผม
2 เมตร 80เนาะ
ครับผมวัดมาแล้วครับ
หันไหน
เลยครับ ชักตรงนู้นมาหาตัวแรก ให้มาได้2 เมตร 80นะฮะ นี่ครับผม
ได้เหรอ
เฮ้ยอ่ะ
ไม่ใช่จากก่อนตัวแรก โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่ไกด์ลองวัดดูเพราะว่าข้างล่างกับข้างบนมันต้องเท่ากันนะเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับผม เท่าไหร่2 เมตร 80ป่ะ เป๊ะ
6
2 เมตรยัง
2 เมตร 6
60 60แสดงว่าโอ้ได้พอดีเลย
แล้วเอา80ก็ได้
โอเค
มันก็จะจับอันนั้นพอดีอะจับล็อกนั่นพอดี
นะ โอเคได้ประมาณ2 เมตร 80ครับผมตามนั้น ครับผมตอนนี้นะครับผมก็เราได้ใส่กร เสร็จหมดแล้วนะก็ประมาณนี้ฮะ ก็คือพวกกรก็จะประมาณนี้นะ นี่ฮะ ใส่หมดแล้ว เดี๋ยวหลังจากนั้นนะเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม ในการมุงคาครับผมนี่ฮะ นี่เลยยี่ขวานเอาคาขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวก็จะ มุงคาตรงนี้ให้เต็มตรงนี้นะแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็จะร่มขึ้นนะฝนก็จะไม่ตกละ โอเคครับผมนี่เลย ยังไงครับวันนี้สนุกไหมครับมาเล่นกับลูก
สบายมาก
เอาลูกสาวสอนการบ้านลูกสาวด้วยเนาะตั้งใจเรียนนะนายเอ็มนะ
<laughs>
โอ้ตั้งใจเรียนมากนะ
ได้จะเรียนมาก
โอเค โอเคครับผม เสร็จแล้วนะฮะ
ครับผม
เป็นไงครับมองข้างบนลงมาข้างล่างครับเป็นไง
ก็มาเดี๋ยวในระดับสายตาของผมก็แล้วกัน
อ๋อ
นี่ครับผมโอ้โห
ลมเข้าไหมลมเข้าไหม ถ้าเรานอนข้างบน
ได้อยู่ครับ ได้โอ้เข้า
เข้าทุกซอกทุกมุม
ทั้งหมดเลยครับ ทุกซอกทุกมุมเย็น สบาย
โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มมุงแล้วนะ
นี่ครับผม
เดี๋ยวครับผม
โอเคครับ
เราต้องใส่ตังไหนก่อนไอ้
โอเคเพื่อน โอเคครับผมเมื่อกี้เราคาราวิดนะ
ลาวิด
ค่ะเราไม่พอ
คาเราไม่พอคือวิดนี่คือมันไม่พอเราต้องออกไปซื้อนะครับแล้วเราไปกินข้าวกันมาด้วยนะครับผม ก็ต้องขอบคุณสำหรับช่องไอมินด้วยนะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไปนะครับผมแล้วก็เย็นนี้นะเดี๋ยวเราเสร็จนะเราจะกินหมูกระทะกันเป็นหมูกระทะแบบ ฉลองบ้านใหม่ด้วยนะฮะแต่พี่ขวัญไม่อยู่นะครับก็ต้องอดเลยนะครับผมไม่เป็นไรนะฮะก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ผมจะมีกับพี่ไกด์ พี่มิ้นนะพี่ปอนจะมาไหม
พี่ปอนไปเตะบอล
เอาพี่ปอนไปเตะบอลเอาพี่ปอนก็ไม่มานะครับผมโอเคยังไงเดี๋ยวไปเจอกันช่วง กินหมูกระทะนะครับผม
เอางี้เลยเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมุงคาช่วยกันก่อนนะครับผม
ให้จะกินหมูกระทะเลยกัน
<laughs> ได้ก่อนเนี่ย
ได้
ชัดก่อน
ชัด คือตัว
นี่นะเพื่อนนะคือเราต้องใช้บันไดเลยนะ
บันได
ใช้ ไม่ใช่บันได
<laughs> เก้าอี้
เราต้องใช้เก้าอี้ขึ้นเลยนะเพราะว่ามันเริ่มสูงขึ้นนะ นี่ฮะ
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
มองข้างบนเป็นไงไหมมิ้น
สวย
สวยเลยเนาะ นี่ครับผมแต่รู้สึกว่าอันนี้มันจะปิ้นนะ นี่ครับผม
หืม
พี่ไกด์ต้องดู
ปิ้นอยู่ไหน มันปิ้นถึงสองอัน
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ปิ้นหรอ
เออปิ้น
อันเนี้ยรู้สึกจะปิ้น 100% เนี่ย
ปิ้น ไ
ไกด์มุงคาปีนค่ะ
ปิ้นเดี๋ยว
ปีนมันต้องแก้มันก็ให้
แม่
แก้
ต้องถอดแก้ก่อน ถ้าอันมันจะคัน เพราะไอ้ตัวนี้มันต้องอยู่ข้างบน แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันต้องอยู่ข้างล่างเดี๋ยวแก้ตัวนี้แก้แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียว
นี่ ตอนนี้พี่ขวัญก็จะทำบันไดให้นะ ก็บันได ก็จะขึ้นบ้านหลังนี้นะครับเราก็จะใช้บันไดขึ้นด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวมุงกันต่อเลยนะ มุงไปเรื่อยๆเลยฮะ
โอเคตอนนี้ผมกำลังทำ นี่นะครับให้พี่หนุ่มนะ
ได้แล้วแต่
นี่พี่หนุ่มก็ดูข้างบนนะครับผมก็จะทำบันไดข้างล่าง โดยการใช้ สว่านของพี่หนุ่มนั่นเองนะครับ
ไอ้อันนี้มันเป็นอ่อน
นี่ ก็ต้องแบบอยู่ไกลๆเล็งดู นี่ครับ นี่โอเค เดี๋ยวอีกอันหนึ่งครับผม ประมาณนี้ นี่ครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
ต้องอัดเข้าไปอีกนะ
เฮ้ย
ที่ตรงนี้
อัดให้แน่นครับผม รองอีกทีนะฮะเพื่อที่จะให้มัน ไม่เกิดการตกลงมาได้นะตอกจากตรงนี้เลย นี่ผมก็ตอกไว้แล้ว6 อันนะทุกคน นี่ครับตอกไว้เรียบร้อยแล้วผมก็จะมาใส่แบบนี้นะ ค้ำแบบนี้นะทุกคนนะ นี่ครับผม แล้วก็ตอกเข้าไปเพื่อที่จะให้มันแบบค้ำไอ้ตัวนี้นะครับ ค้ำไอ้ตัวนี้มันอยู่ นี่นะเวลาขึ้นก็จะสบายสบายปลอดภัย นะครับ
ตอกค้ำกันช่วยกันนะครับ ยืดกันไว้นะ นี่
นี่
วันนี้แดดร่มลมตกแต่ร้อนเนาะ
ร้อนอบอ้าวอ่ะ
อากาศอบอ้าวเหมือนฝนจะตกเมื่อกี้มันตกไปรอบนึงละ นะครับ
นี่
แข็งแรงขึ้นนะ ตอนนี้ลูกผมก็มาเล่นอยู่ตรงนู้นนะไม่ค่อยสบายครับวันนี้ น้องอัลฟ่าก็ไม่ค่อยสบายนะครับผม นี่ต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อนร่วม M PENG C ทุกคนนะฮะที่มาช่วยผมวันนี้ในการสร้างบ้านแล้วก็ นะครับรู้สึก มีความสุขครับผมที่เรามาช่วยกันแบบนี้นะฮะนี่ฮะ ก็พี่ไกด์ก็อยู่ข้างบนกับลูกครับวันนี้เป็นวันหยุดนะน้องเอ็มก็ยังไม่เปิดเรียนนะครับก็มาช่วยกันแบบนี้นะครับผม นี่ฮะเราก็อยู่กันอย่างนี้แหละครับเราอยู่บ้านเราอยู่ใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับผม มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับผม บรรยากาศแบบนี้ครับผม เสร็จแล้วนะตอนนี้หลังคานี่ครับผม เรียบร้อยนะฮะโอ้โห นี่ฮะ แล้วผมทำกันตรงนี้ด้วยกันฝนสะนะ นี่ เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยว
เกิดไอเดียยังเดี๋ยวจะไปทำที่บ้านหรือเปล่า
ไม่เอาไม่เอา
ฮะบ้านบนต้นไม้ที่บ้านไหมเอาไหม เอาเดี๋ยวไปช่วยนะเดี๋ยวไปช่วยได้นะ
ไม่เอา เดี๋ยวครั้งหน้าพี่หนุ่มต้องไปหาไกด์12เพราะว่า
โอเค
มี FC หลายๆคนต้องการ
ให้ผมไปตกปลา
ไม่ครับ ไปเล่นอะไรวะ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมต้องไปกับพี่ไกด์ด้วยช่องไกด์12นะครับ ไปดูด้วยนะฮะช่องไกด์12ชอบใครชอบแนวตกปลาชอบแบบมุมสวยๆของกล้องอะไรพวกนี้พี่ไกด์มันชอบถ่ายมุมสวยเยอะมากนะครับโอเคไปดูเขาได้นะโอเคครับพี่ขวัญก็จะเสร็จแล้วนะ โอเคนี่เลยเดี๋ยวผมจะทดสอบลงได้ยังเพื่อน
อีกท่านหนึ่งท่านหนึ่ง
อีกซี่หนึ่งนะ
ที่หนึ่งครับผม
นี่ครับผมโอ้โห3ซี่พอดีถ้าผมลงไป1 2 3นี่ครับผมมันก็ลงมา มองจากตรงนี้ครับผมโอ้โห โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆ โคตรสวยอ่ะเพื่อน เอาละฮะนี่
มา
เดี๋ยวเรา
เรียบร้อย
ตัดเรียบร้อยละ โอเค ก็จะวางไว้ที่เป้าเหมือนเดิม นี่ ที่เราวัดเรียบร้อยแล้วนะ
นี่
นี่ก็จะใส่ตรงนี้นี่ใส่ตรงนี้
โอเคข้างหลังข้างบนก็ประมาณนี้เนาะคุณลุงเนาะ
นี่ นี่ฮะล็อกไป
จัดเลยนะครับ
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
อันหนึ่งครับ
ใส่นี่อีกตัวหนึ่ง โอเคจบเกม
โอเคครับผม
เอา ลองขึ้นสิฮะ ลองโดนทดสอบฝีมือพี่ขวัญนะ
แม่ ก้าวแรกสำคัญเสมอ
โอ้โห เป็นไงจะได้นะ ฝีมือพี่ขวัญนะฮะโอเคครับผมนี่
สวยสวยสวย เดี๋ยวแบบต้องมีที่จับนิดหนึ่งนะพี่หนุ่มนะ
ฮะ
ทำที่จับตรงนี้ไหม ตั้งเสาขึ้นมา
นี่
ทำที่จับนิดหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้
โอเคทำไปเลยครับออกแบบไปเลย วันนี้เป็น
นี่ก็ได้นะทุกคนเนี่ยทำที่จับแบบง่ายๆครับ
มาทำอะไรก็ได้
เดี๋ยวจะต้องทำตั้งไม้ขึ้นมานี่อันหนึ่ง
นี่
จะทำที่จับ
พี่ขวัญก็ออกแบบไป
ไม่เหลืออยู่
นะครับ
เอาทางนี้ไหมทางนี้ไหมทางนี้ไหม
ได้เลยอย่างงี้ก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้ครับผม
โอเค
อย่าทำลายต้นไม้ผมนะ
โอเคได้ได้
เนี่ยผมจะเอาดอกไม้เอาอะไรมาปลูกให้มันเขียวชอุ่มเลยนะเพื่อนนะ
ครับผม
อนาคตนะครับแล้วก็ อาจจะมีต้นไม้มีอะไรที่สวยงาม นะถ้าใครอยากเห็นผมไปทำต้นไม้บ้านหลังนู้นอีกนะก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม รับรองจัดให้แน่นอน
ตอนนี้ผมจะ
เฮ้ยปล่อยมือให้เขา
ฝังเสาครับผม
เอาละฮะ
ว้า สุดยอด
นี่ครับผม ก็ตอนนี้เรามีเวลานะครับเวลาเราเหลืออยู่พี่ขวัญยังไม่ได้ไปเตะบอลนะ <laughs> เดี๋ยวเรามีเวลาเราก็เลยทำตรงนี้ไว้นะเพราะว่าการเด็กน้อยตกอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นการสาด การด้วยนะวันนี้หลายคนมาช่วยกันก็ไวหน่อยนะครับผมเป็นไงฮะ สุดยอดไหม
ไปดูไกด์ว่าตอนนี้ไกด์ทำอะไรนะคะ ตอนนี้เรายึดช่อง YNP ไปแล้วนะคะ ทุกคน อ่ะเร็วๆเข้าใจ
ผมก็ตัดไม้ฮะ
อ๋อตัดไม้
ไม้ยูเชียนไปฮะ
ให้พี่ขวัญ ตอนนี้ทำอะไรคะ
ตอนนี้เกณฑ์ครับผม
เก้นคือ
เกณฑ์คือหมุนเข้าไปอีกนะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราใส่เข้าไปปื๊ดเนี่ยมันจะแตกครับแตกแบบนี้เลย เนี่ยครับจะแตกแบบนี้ เราต้องแบบ
โอเค
อ๋อ
ค่อยๆ ค่อยๆเข้าไป
อ๋อเข้าใจละ
ไม่งั้นมันจะแตกให้มันพอดีครับผม
ง่ายๆผมไม่ใช่บัค
ง่ายๆ แต่ สไตล์พี่หนุ่มนะครับ
บัคสกิปเปอร์
นี่ครับ วันนี้เสียดายนะไม่ได้มากินหมูกระทะด้วยนะครับก็ฝากกินเผื่อด้วยนะครับผม
ได้
ฝาก FC กินเพื่อ
ก็ใครอยากจะกินอะไรก็กินทิปเอานะครับผม
เย็นนี้
นั่น
อะไรนะฮะ อะไรนะคะ
ร้อน
ร้อนนะคะ มันอวมใช่ไหมคะ
อวมคืออะไรเอ็ม
ร้อน
อันนี้ก็เป็นลูกพี่หนุ่มนะคะ
ร้อนไงร้อน
แม่เนาะ
ไม่ใช่
เฮ้อ
ลูกใคร
ลูกแม่จ๋า
ลูกแม่จอย
เย
ลูกแม่จ๋า
้
แม่จ๋า
ขวัญไม่ค่อยเป็น
นี่ฮะก็
โอ๊ย
เรียบร้อยนะฮะ
จะมาเล่นอย่างนี้
นี่เป็นข้าวนะสนุกสนุกกันไปครับผม
มันฝืนนะ
นี่ฮะ
มันได้ฝืนแล้วมันเสียงหอน
เรียบร้อย โอเคฮะเดี๋ยวใส่อีกอันหนึ่งเนาะ
โอเค
โอเค
ระวังฮะ
เลย
นะเราค่อยๆทำไปนะตอนนี้เกือบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำที่กั้นอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ นี่ผมช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะวันนี้วันครอบครัวนะฮะพี่ไกด์ก็เอาภรรยามาด้วยเอาลูกมาด้วย อยู่ด้วยกันหมดเลยนะครับวันนี้ช่วยกันที่นี่เดี๋ยวเราจะทำที่กั้นที่นี่นะฮะแล้วก็เย็นนี้เรากินหมูกระทะกันตรงนี้โอ้โหบรรยากาศเพื่อน
ฟินฟิน
เราตรงนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะพี่ขวัญกับผมก็ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะกินมะม่วงก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆแล้วกัน โอเคครับผมกินมะม่วงด้วยกันครับเพื่อนมา
เดี๋ยวกำลังจะให้กินมะม่วงเลย
กินมะม่วงด้วยกันครับผมอร่อยแน่นอนครับผมมา
คอนเทนต์ของเมนนี่เขาเป็นอะไรได้
เปรี้ยวมากเลยครับผม
กินหมูกระทะอะไรแบบได้สามคลิปแล้วพวกอะไรนะ
ฮะ
ถูก
ยอดเลยครับ
คลิป
อร่อย มะม่วงนี่หวาน เดี๋ยวผมไม่ให้
ยังได้
นี่ฮะ ให้พี่ขวัญ นะเพื่อน
ก็คือแบบปิดคลิปนี่แหละนี่เสร็จแล้วค่ะ
กินมะม่วงครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเห็นอีพีก็กินหมูกระทะ
เป็นไง เย็นนี้ไม่ได้กินหมูกระทะนะไปกินมะม่วงมาก่อน
ขอนะ
เลย แบบต้องบอกเขาอันนี้ก็เซตละประมาณนี้แล้ว
นี่สบายสบาย
แล้วเบิ้ลก็เปิดคลิปให้
ได้
โอเค
โอ้โห
เรียบร้อย ก็จะเสร็จแล้วนะครับผมก็วันนี้จะปิดงานกันละโอเคครับผม มานี่นะ
อุ้ย
ขาอ่อนทำไมขาอ่อน <laughs> ขาอ่อนผมพูดมากอมด้วยโอ้โห เอาแล้วครับผมตอนนี้นะครับงานของเราเกือบจะเสร็จแล้วนะ
ลงหน่อยนะ
ประมาณนี้นะครับ
ก็ตัวยังมาเอาเรา
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าคอกหมู
โอเค
นี่ เอาละ ร่วมด้วยช่วยกันนะวันนี้ได้เยอะมากนะครับทำงานได้เยอะมากถ้าผมทำคนเดียวก็ทำแค่คนเดียวเราต้องใช้เวลานะแต่ที่เรามีกันช่วยกันจับนั่นจับนี่มันก็ช่วยกันไปนะเห็นไหม โอเคครับ
ได้ไหมก้อยได้ไหม
เป๊ะเวอร์ครับผม
เนี่ยถ้าทุกสังคมนะช่วยกันแบบนี้นะผมว่าประเทศเราไปได้ไกลเลย
แต่สังคมของเรามันเป็นยังไง
พี่หนุ่มพาดพิงถึงประเทศไทยนะพี่
ไม่ได้พูดถึงประเทศไทยเลยไม่ได้พูดถึงใครเลย
สังคมไทยนะฮะ
ใช่สังคม
โอ้ย
เห็น
เนี่ยครับสังคมไทยเป็นยังไงครับผม
หัวร้อนหัวร้อน
อะไรไม่ได้กับหัวร้อนนะครับผม
แตกแล้ว
อะไรมีขาอยู่โอเคเผื่อไว้ฮะนะ
โอเคเรียบร้อยครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เห็นไหม บรรยากาศเป็นไง พี่ไมมิ channel เป็นไงบ้าง
สวย
ดีนะ
จะนอนละ
โล่งๆแบบสบาย
เดี๋ยวจะมาเอาชีวิตรอดตรงนี้
แล้วเย็นนี้เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะด้วยกันต่อสำหรับวันนี้เดี๋ยวจบไปที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเรามาลุยกันต่อว่าเราจะทำอะไรนะครับผมสนุกแน่นอนครับผมเจอกัน Are you baby
ขอหน้าปกครับขอหน้าปกด้วยครับ
เนี่ย
ข้างบนนี่ใส่อ่ะ
ขอหน้าปกด้วยครับปากเรีย เร็วๆอยากได้หน้าปกแล้ว
ต่อวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณสำหรับช่อง My Mean Channel ช่อง Go ID นะครับ ไกด์12นะครับแล้วก็ช่อง M PENG C นะครับที่มาร่วมช่วยผมสร้างบ้านนะครับในเย็นวันนี้เสร็จเรียบร้อยละแล้วตอนนี้เรากำลังจะกินหมูกระทะกันนะครับผม
อ้าว
ยังฟินอ่ะยังฟินอ่ะ
บรรยากาศอย่างฟินนะฮะนี่ฮะ
ชิลมาก
นี่เลยครับผมชิวๆกันไปนะครับผมนี่
ชิลกันไปครับ
กับหมูกระทะนะครับบนบ้านต้นไม้นะครับผมซึ่งข้างบนก็จะเป็นบ้านที่เพื่อนๆเคยดูอยู่แล้วแล้วก็ตรงนี้นะฮะ ก็นี่ผมทำที่กั้นกับพี่ขวัญอะไรพี่ไกลกันช่วงบ่ายเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยสามารถนอนได้เลยนะคืนนี้แล้วก็นี่ฮะ
นอนได้เลย
นี่ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมนี่เดี๋ยวเราก็คงจะ ขออนุญาตกินด้วยกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผมก็คงจะจบคลิปเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาชมติดตามถึงเวลานี้ขอบคุณมากจากใจจริงๆครับผมสำหรับวันนี้
หลังจากนี้ดูหลังจากนี้ขอดูช่องไปดูช่องใน
ผม ฮะ อ๋อโอเคหลังจากนี้นะฮะเพื่อนสามารถไปดูช่อง ไมมินได้นะฮะว่าไมมินจะทำอะไรนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่สนุกสนุกให้ผมเล่นกับพี่ไกด์
ฮ่าฮ่า
นะครับไปดูก็ได้นะครับนอกช่องไมมิน channel นะครับแล้วก็ฝากช่องไกด์12ด้วยนะครับผม
เฮ้ย
MXC ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมหนุ่ม YNP ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายลากันหน่อยลากันหน่อยลากันหน่อยลาหน่อยเนี่ยลาหน่อยนะ
บ๊ายบาย
ลาหน่อยลาหน่อยลาหน่อย
ขอลาก่อนนะ
ปั๊บ